ไส้กรอกนี่ก็จะเป็นไส้กรอกแดงครับไส้กรอกแดงนี่จะเป็นไส้กรอกไก่ ถ้าเกิดเราทอดแบบนี้เนี่ยเราก็จะกินแค่ชิ้นเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราซอยแล้วไปทอดเนี่ยเขาจะกรอบมาก การหั่นนี่ก็ผ่าครึ่งก่อนเลย ชึบแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เก็บขอบ เป็นชิ้นเล็กๆ1ชิ้นผ่านไป ต่อเลย อีก1ชิ้นชึบ แบบนี้นะครับโอเค ชิ้นนี้เราก็ผ่าครึ่งพึบพับ นี่ ตัวนี้ก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่ง ฟึบ ผ่าอีกครึ่งหนึ่ง แผ่นนี้นี่รู้สึกว่าจะใหญ่เกินก็หั่นอีก เรามันต้องแบบ ต้องซอยถี่ๆนะครับ พึบ นี่นะครับนี่ก็ประมาณ4แท่งได้ขนาดนี้ เยอะมาก การทอดให้พองกรอบนี่ก็น้ำมันต้องใส่เยอะๆเลยนะครับ ใส่เยอะๆ การทอดนี่ก็จะทอดด้วยไฟอ่อนนะครับเราใส่ลงไปเนี่ยเราจะใส่ไปเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพองฟูอีก ใส่ไปแค่นี้พอแล้ว พอ นี่นะครับใช้ไฟอ่อนอ่อนที่สุดเลยนะครับ อ่อนมวก นี่นะครับไส้กรอกของเราเนี่ยพองเลยนะครับพองมาเต็มอัตราศึกเลยแล้วก็คนบ่อยๆให้เขาโดนน้ำมันอย่างความร้อนอย่างทั่วถึง นี่ แล้วก็จะกรอบนะครับกรอบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย การทอดนี่เราต้องคนกันบ่อยๆนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ย ทั่วถึงนะครับเพื่อให้ไส้กรอกของเราโดนความร้อนอย่างทั่วถึงครับจะได้ กับกรอบกรอบแบบทั่วถึง ดีนะครับ กรอบแบบนี้ก็พอเลยพอ เสด็จน้ำมันได้เลย เฟรนช์ฟรายไส้กรอกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็เอาไส้กรอกแดงเนี่ยมาหั่น ซอยเล็กๆนะครับแล้วทอดกรอบนี่แค่4ชิ้นนะครับโอ้โห เต็มจานเลย น้ำจิ้มแล้วก็เป็นแบบเป็นไฟนะครับก็ มายองเนสกับซอสมะเขือเทศ เฟรนช์ฟรายไส้กรอกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็รับผิดชอบโดยเด็กหญิงจินนี่กับเด็กชายโฟตี้นะครับ นี่นะครับไส้กรอก4ชิ้น นี่ก็4ชิ้นนี่ทอดแบบไม่ต้องหั่นเลยนะครับบ้างเฉยๆ โอ้โหเทียบกันนี่คนละเรื่องเลยนะครับอ้าวจิ้มแล้วนะครับจิ้มแล้ว โอ้โหที่นี่กินกรอบมากเลยนะครับเดี๋ยวกินบ้างกินบ้างนี่เดี๋ยวผมจิ้มซอสมะเขือเทศมายองเนสนะครับเดี๋ยวกินบ้างกินบ้าง กรอบได้ใจเลยครับ หลังบ้านเขาตัดไม้อยู่นะครับ บ้านใครไม่รู้ เป็นนี่นะครับเพิ่มมูลค่านะครับเพิ่มปริมาณ จากไส้กรอก แค่4ชิ้นนะครับ4อัน มาแปลงร่างมาเต็มจานอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทอดอย่างนี้ก็ไม่กรอบแน่นอนครับอย่างนี้ครับกรอบฟู เด็กๆก็กินกันเพลินๆเลย
โอ้ย เน็ต
โอ้โหกรอบได้ใจ เป็นไงครับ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 โอ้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